สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ Infinix นะครับ วันนี้อยู่กับ Infinix Note 40 Pro Plus นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่รองรับสัญญาณ 5G นั่นเองนะครับเรามาดูกันที่สเปคบนกล่องกันหน่อยนะครับ เขาแจ้งอะไรมาให้เรารับทราบกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยรุ่นนี้นะครับมี NFC มาให้ใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบเสียงนะครับ รุ่นนี้จูนเสียงโดย JBL นะครับ ในส่วนของ RAM กับ ROM นะครับ RAM เนี่ยให้มาสูงสุดอยู่ที่ 24 กิกนะครับ ก็คือ RAM เดิมเนี่ย 12 กิก ขยาย RAM เพิ่มเติมได้อีก 12 กิกนะครับ ในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่ 256 กิกนะครับ ในส่วนของการรองรับชาร์จเร็วทุกคน รุ่นนี้รองรับการชาร์จเร็วได้สูงถึง 100 วัตต์นะครับ ต้องบอกว่าโอ้โห อะไรจะเร็วได้ขนาดนี้ ส่วนด้านหลังกล่องนะครับเขาแจ้งว่าสามารถที่จะรองรับการชาร์จแบบ wireless ได้ด้วยนะที่ 20 วัตต์นะครับ หน้าจอเนี่ยดีไซน์เป็นแบบ 3D Curve นะครับ ก็คือหน้าจอแบบโค้งนั่นเอง มาพร้อมกับ refresh rate หน้าจอสูง 120 Hz นะครับ ในส่วนของ panel หน้าจอนะครับ ได้เป็นจอ AMOLED นะครับ ตัวนี้มีการครอบทับด้วยกระจก Corning Gorilla Glass เพื่อเสริมความแข็งแรงด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องถ่ายรูปเนี่ยรุ่นนี้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลนะครับ มีระบบกันสั่น OIS มาให้ใช้งานด้วยนะครับ ในส่วนของชิปเซตเนี่ยได้เป็นตัว Dimensity 7020 นะครับ เป็นชิปเซตที่รองรับสัญญาณ 5G นั่นเองนะครับ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยขนาดอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะทุกคน ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น Full HD Plus นั่นเองนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 4,600 มิลลิแอมป์นะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องเนี่ยมาพร้อมกับ XOS เวอร์ชัน14 นะครับ กล้องหน้าเนี่ยได้ความละเอียดมาสูงถึง 32 ล้านพิกเซลเลยนะทุกคน สเปคที่เขาแจ้งไว้บนกล่องคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูหน่อยทุกคน ภายในกล่องเนี่ยเขาก็จะแถมตัวนี้เลยนะครับ ตัวชาร์จ wireless นั่นเองนะครับ ตัวนี้แถมมาให้พร้อมใช้งานด้วยนะ และนี่ก็คือตัวชาร์จ wireless นะครับทุกคน เป็นลักษณะแบบว่าเป็นวงกลมนะครับตัวนี้นี่เลย แล้วก็จะมีพอร์ตนะครับที่เป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับ ซึ่งพอร์ตของเขาเนี่ยจะเป็นพอร์ต Type C นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในกล่องกันบ้างนะครับ ทุกคนเขาแถมอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างนะครับ เปิดกล่องออกมาเนี่ยเราจะเจอกับกล่องเล็กนะครับ เรามาดูกันหน่อยว่ากล่องเล็กเนี่ยเขาแถมอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ชิ้นแรกเลยเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็บัตรรับประกันสินค้านะครับ ต่อมานะครับจะเป็นฟิล์มกระจกนะครับ ตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะมาดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าฟิล์มกระจกเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับฟิล์มกระจกเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะทุกคนขอบเนี่ยจะเป็นขอบโค้งนะครับนี่เลยบริเวณขอบจะเป็นสีดำนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะแถมมาให้พร้อมใช้งานเลยนะครับต่อมาจะเป็นเคสนะครับเคสของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะพลาสติกแข็งนะครับส่วนชิ้นนี้นะครับจะเป็นสติกเกอร์นั่นเองนะครับเอาไว้ติดตัวเครื่องก็ได้นะทีนี้เรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับตัวเครื่องเนี่ยอยู่ในซองพลาสติกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ก่อนละกันเรามาดูกันที่ด้านล่างกล่องกันหน่อยนะครับว่าเขาแถมอะไรมาให้เรากันบ้างนะครับเปิดกล่องออกมาเนี่ยด้านล่างสุดเลยนะครับจะเป็นอะแดปเตอร์นั่นเองนะครับนี่เลยขนาดใหญ่มากเลยนะขาปลั๊กเนี่ยจะเป็นขากลมนะครับส่วนทางนี้นะครับพอร์ตของเขาเนี่ยจะเป็นพอร์ต Type C นะครับทุกคน เอาเรามาดูกันหน่อยว่าการจ่ายไฟของเขาเนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับก็คือจ่ายไฟสูงสุดเนี่ยอยู่ที่100 วัตต์เลยนะก็คือแถมมาให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นสาย USB นั่นเองนะครับพอร์ตเนี่ยจะเป็นพอร์ต Type C นะเป็นแบบ C to C ครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะชมตัวเครื่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าจอของเขานี่คือรอบนี้ดูพรีเมียมมากเป็นจอโค้งนะครับทุกคนเห็นไหมบริเวณขอบเนี่ยจะมีความโค้งนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยพื้นผิวของฝาหลังนะครับจะดีไซน์คล้ายกับงานหนังนะครับทุกคน เราบอกว่าดูพรีเมียมมากเลยนะในส่วนของโมดูลกล้องนะครับจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้ยกขึ้นมาจากฝาหลังก็มีขนาดที่หนาขึ้นมาจากฝาหลังเนี่ยพอสมควรเลยนะกล้องหลังเนี่ยมีมาให้ใช้งานทั้งหมด3ตัว3เลนนะครับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของไฟแฟลชเนี่ยเขาดีไซน์เป็นแบบแฟลชวงกลมนะครับ สวยเลยแล้วก็จะมีสกรีนนะครับคำว่า108ล้านพิกเซล OIS นะครับ Super Zoom นะ มาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับเริ่มจากฝั่งซ้ายมือสุดเลยนะครับก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนั่นเองนะครับตามมาด้วยไมค์สนทนานะแล้วก็ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะครับที่เป็นพอร์ต Type C นะแล้วก็ตามมาด้วยลำโพงครับ ซึ่งช่องใส่ซิมการ์ดของเขานะครับสามารถใส่ได้แค่2ซิมนาโนเท่านั้นเองนะไม่สามารถเพิ่ม memory card ได้นะครับ ฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power ด้านบนของตัวเครื่องก็จะมีไมค์ตัวที่2นะครับมีตัว IR remote แล้วก็จะเป็นลำโพงตัวที่2ตัวนี้นะครับระบบเสียงของเขาเนี่ย Sound by JBL นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยว่างเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลองใส่เคสดูหน่อยนะครับใส่แล้วจะหล่อจะเท่หรือเปล่า นี่เลยนะครับเวลาใส่เคสจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับมาดูกันหน่อยทุกคนด้านล่างเนี่ยเขาจะเว้นช่องเอาไว้สำหรับลำโพงนะครับแล้วก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับในส่วนของขาซิมเนี่ยเราอาจจะต้องแกะเคสออกมาเพื่อใส่ซิมหรือใส่เมมนะครับขอบด้านข้างเนี่ยเขาจะเว้นเอาไว้นะครับทุกคนทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายเลยครับด้านบนของตัวเครื่องเขาจะเว้นไว้นะครับตรงลำโพงนะครับแล้วก็จะเว้นในช่วงของไมค์ตัว IR Remote อะไรแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่การชาร์จ100 วัตต์กันหน่อยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับหัวกับสายที่ผม test ตอนนี้จะเป็นหัวกับสายที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องเลยนะทุกคน พอเราเสียบสายชาร์จนะครับด้านบนเนี่ยก็จะมีแถบ Magic Ring นะครับแจ้งเตือนจำนวนแบตเตอรี่ที่กำลังชาร์จอยู่ตอนนี้ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแล้วเราเนี่ยยังสามารถที่จะเลือกโหมดการชาร์จด้วยนะมีทั้งหมด3โหมดนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยชาร์จในอุณหภูมิต่ำนะครับตัวนี้ ไฟเนี่ยอาจจะเข้าช้าที่สุดแต่ว่าอุณหภูมิของตัวเครื่องเนี่ยมันจะไม่ค่อยร้อนนะครับแบบกลางๆเลยเนี่ยจะเป็นแบบ smart นะครับทุกคน ก็ความไวเนี่ยก็จะเร็วขึ้นมากว่าชาร์จอุณหภูมิต่ำนะแต่ว่าความร้อนเนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับและแบบสุดท้ายจะเป็นการชาร์จเร็วนั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นการชาร์จแบบเต็มที่เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยอุณหภูมิอาจจะสูงอยู่นะ และนอกจากนี้แล้วนะครับรุ่นนี้ก็ยังรองรับการชาร์จแบบ wireless ได้ด้วยนะครับก็คือชาร์จเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 20 วัตต์เลยครับ แถมตัวเครื่องของเขานะครับยังสามารถแชร์แบตเตอรี่เนี่ยไปให้กับเครื่องอื่นๆได้ด้วยนะครับแต่ว่าเครื่องที่จะเอามาชาร์จเนี่ยต้องรองรับการชาร์จแบบ wireless ด้วยนะแล้วระหว่างการเล่นเกมนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าแบตเตอรี่มันใกล้จะหมดเนี่ยรุ่นนี้มี Bypass Mode มาให้ใช้งานด้วยนะครับสามารถที่จะช่วยถนอมแบตเตอรี่ของคุณเนี่ยได้อย่างดีเลยครับ panel ของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ AMOLED นะครับโอ้โหได้บอกว่าสีสันความจัดจ้านนี้คือดีมากๆนะครับขนาดของหน้าจอเนี่ยได้มาที่ 6.78 นิ้วนะครับถือว่าเป็นหน้าจอที่ขนาดใหญ่มากๆเลยส่วนความละเอียดของหน้าจอจะเป็น Full HD Plus นะครับความหนาแน่นของพิกเซลจอได้มาที่ 394 ppi เลยนะแล้วหน้าจอของเขาเนี่ยยังได้รับมาตรฐาน DCI P3 ถึง 100% เลยนะทุกคน มาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับฝั่งซ้ายมือสุดจะเป็นโหมดภาพยนตร์นะครับต่อมาจะเป็นงานวิดีโอนะครับงานวิดีโอก็จะมีระยะ 1x 3x มาให้ใช้งานด้วยมีฟิลเตอร์ต่างๆมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับสามารถที่จะปรับค่า F ได้นะครับจะตั้งค่าเปิดหรือว่าปิดก็ได้นะครับเผื่อว่าใครต้องการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนาะและยังมีโหมด Beauty มาให้ใช้งานด้วยนะครับโหมด Beauty เนี่ยจะอัดได้สูงสุดที่ 720p 30 frame rate นะครับแล้วก็มีกันสั่นมาให้ใช้งานด้วยนะครับตัวนี้สามารถตั้งค่าเปิดหรือปิดได้ถ้าเราเปิดกันสั่นเนี่ยความละเอียดมันจะ fix เอาไว้ที่ 1080p 30 frame rate เท่านั้นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะอัดได้ที่ความละเอียด 2K นะครับ 1080p 60 frame rate ก็ได้นะครับก็มีหลายความละเอียดมาให้เราเลือกใช้งานเลยนะ ต่อมาจะเป็นโหมดรูปภาพนะครับก็จะมีระยะ 1x และ 3x นะครับโหมดรูปภาพก็จะมีโหมด 108 ล้านพิกเซลมาให้ใช้งานด้วยนะทุกคนเผื่อว่าใครต้องการภาพที่มีความละเอียดสูงอะไรแบบนี้นะครับและยังมี AI นะครับมาให้เราเลือกใช้งานด้วยนะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของสีนั่นเองนะครับต่อมาจะเป็นโหมดรูปบุคคลนะครับก็จะมีระยะ 1x และ 2x มาให้ใช้งานด้วยนะครับมีค่า Beauty มาด้วยนะทุกคนสามารถปรับแต่งพวกความเนียนของผิวรูปแบบใบหน้าอะไรแบบนี้ปรับได้นะครับแล้วก็จะมีโหมดกลางคืนนะครับโหมดกลางคืนเนี่ยมีระยะ 1x และ 3x มาให้เลือกใช้งานด้วยนะส่วนโหมดเพิ่มเติมอื่นๆนะครับก็จะมีโหมด Slow Motion Time Lapse วิดีโอคู่วิดีโอสั้น Sky Shot โหมดโปรมืออาชีพ Panorama macro ขั้นสูงโหมดเอกสารและถ่ายภาพ AR ครับ มาดูตัวอย่างภาพถ่ายกันหน่อยนะครับรูปนี้จะเป็นการถ่ายโดยใช้กล้องหลังนะครับถ่ายด้วยโหมดปกตินะก็คือโหมดรูปภาพนั่นเองยังไม่ได้ใช้โหมด108ล้านพิกเซลนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราซูมดูรายละเอียดแล้วเราก็ต้องบอกว่าภาพเนี่ยโอ้โหชัดมากทุกคนลายเส้นบนเส้นผมอะไรแบบนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับประกายของความแวววาวบนลูกตาเนี่ยโอ้โหดูใสกิ๊กมากเลยด้ามจับของดาบนะครับรายละเอียดจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเล็กมากเลยนะแต่ว่าเห็นได้อย่างชัดเจนเลยทุกคนดูสิภาพค่อนข้างคมชัดมากเลยนะครับอีกรูปหนึ่งนะครับนี่เลยถ่ายเจ้าแมวนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวแมวตัวนี้อันเล็กมากนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่นะฮะ ขนาดจริงๆจะประมาณนี้ทุกคนแต่พอเวลาถ่ายออกมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าถ่ายได้ชัดเจนดีนะซูมอะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างชัดนะครับ ส่วนรูปนี้นะครับเป็นการถ่ายด้วยโหมด108ล้านพิกเซลนะครับเดี๋ยวเรามาซูมดูตัวหนังสือกันหน่อยว่าตัวหนังสือจะยังคมชัดอยู่ไหมเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนหรือเปล่านี่นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าชัดมากเลยนะเดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะครับหัวชาร์จของเขาเนี่ยสามารถที่จะจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่100 วัตต์นะครับทุกคนเห็นไหมนี่เลย ตัวหนังสือเนี่ยถือว่ามองเห็นได้ชัดเจนเลยนะ ซูมขนาดเนี้ยก็ยังอ่านออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่งานลำโพงกันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้ได้ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่เลยนะ จูนเสียงโดย JBL นะครับ ต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับ ยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิป
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอ สองคือเพ้อเวลาห่างกัน สามคิดถึงเธอทุกวัน เพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้ สี่คืออยากสบตา
โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือ Infinix Note 40 Pro Plus 5G นะครับ คลิปพรีวิวแกะกล่องเนี่ย ผมขอประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครจะดูคลิปรีวิวเต็มเนี่ย เดี๋ยวรีบทำให้อย่างด่วนเลยนะครับสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่รับชมแล้วก็ติดตาม สวัสดีครับ